สวัสดีครับ ผม Exactลั่วนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Metro ถามก่อนว่ากูได้ Metro มาได้ยังไง คือกูได้มาจากช่วงแจกฟรี Steam ที่อยู่เพื่อนกูแม่งเข้าดิสมา เฮงเฮงเฮง Metro แม่งแจกฟรีว่ะ แล้วผมก็เข้าไปดูปรากฏว่าเป็น Metro Last Light กูไม่รู้จัก ผมเลยรับมาก่อน รับมาแบบฟรีๆ พอมากดเล่นอีกทีก็1ปีเต็มๆก่อนที่จะกลับมาหลังจากที่ผมคิดว่าผมจะทำ channel ผมก็ทำคอนเทนต์ลงช่องดีกว่า ฉะนั้นวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู Metro Last Light Redux กัน ถามก่อนว่า Metro Last Light Redux คืออะไรเนี่ย Metro Last Light Redux เนี่ยมันจะเป็นเกม FPS เนื้อเรื่องเล่นคนเดียวนะครับ ซึ่งเกม Metro Last Light เนี่ยมันเป็นหนึ่งในซีรีส์เกม Metro ที่เท่าที่ผมฟังฟังมาก็ผมรู้จักอยู่ 3 ภาค แค่ชื่อรู้จักแค่ชื่อ คือ Metro 2033 Metro Last Light กับ Metro Exodus ครับ แต่ผมนั้นไม่รู้เนื้อเรื่อง ยกเว้นภาค Last Light เพราะว่าภาค Last Light นั้นเป็นภาคแรกที่ผมเล่น ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเข้าเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ ก่อนอื่น Metro เนี่ยมันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับโลกหลังสงครามนิวเคลียร์ ซึ่งก็ไม่แปลกใจที่ว่ามันจะมีสัตว์ประหลาดอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าเราไม่สามารถเดินบนพื้นผิวได้ เพราะว่ามันเป็นโลกหลังสงครามนิวเคลียร์นะครับ ซึ่ง setting จะเซตอยู่ที่รัสเซีย ซึ่งเปิดมาภาค Last Light เพราะว่าภาคก่อนผมไม่ได้เล่น ภาค 2033 ผมไม่ได้เล่นมา ผมจะมาพูดถึง Last Light เลย Last Light เนี่ยเปิดมาโดยการที่เราฝันว่าเราอยู่ในแคมป์แคมป์หนึ่งที่กำลังนั่งคุยกันอยู่จู่ๆมีสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Dark One เข้ามาหลอกให้พวกเรายิงกันเอง จนผมเผลอฆ่าเพื่อนตัวเองในความฝัน ตื่นมาทีก็มีทหารสายมูคนหนึ่งที่ชื่อว่าขานเดินเข้ามาเล่าให้ผมฟังว่าผมเนี่ยไปยิงระเบิดใส่รังของพวก Dark One แต่มันมีเหลือรอดมาหนึ่งตัวเขาเลยจะให้เราไปคุยกับมิลเลอร์เพื่อที่จะได้ออกตามหา Dark One ตัวสุดท้าย โดยที่หลังจากพบกับมิลเลอร์ มิลเลอร์ก็สั่งให้เราไปตามหา Dark One และฆ่า Dark One ทิ้ง พร้อมกับอันนาลูกของมิลเลอร์ที่เป็น sniper ขานจึงไม่เห็นด้วยแล้วก็เลยโดนลากออกไปจากห้อง ผมกับแอนนาเลยไปทำภารกิจ และผมก็ให้ทุกคนดูบรรยากาศภารกิจในครั้งนี้นะครับ
Come on, rabbit, rabbit, rabbit.
มองหน้าพอ
Rabbit, rabbit. Give me a hand here.
เออ กูรู้แล้วกำลังมาช่วยนี่ไง
Kind of movement. Get ready.
อ๋อชิบ หายแล้วไอสัตว์ชิบ
On the right.
หายแล้วไอ้เหี้ยแล้วกูเอา
I'm working on them.
sniper มาเฮ้ย
There's a way around. Another three. Let's do it.
แล้วปืนกลกูมีประโยชน์แล้วแล้วปืนกลกูมีประโยชน์แล้วไอ้เหี้ย
What's keeping you? Come on.
เฮ้ย เดี๋ยว Dark One เอ้า
Fast.
อะไรวะมึงยิงไม่โดนเหรอไหนมึงบอก sniper มือดีวะ
Right above you. Watch out.
ไหนโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยได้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 จะไปไหนมึงอะมาอยู่ก่อนเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่บอกไว้กระจกเอามือบุฟ้าอะไรวะวันนี้กูยิงระเบิดใส่มันเหรอมึงรอดมาได้ไงวะนี่ เอาเฮ้ย อะไรวะ เอาเพื่อนกูมานี่
Still warm.
เอาไอ้ และสรุปก็คือ อันนายิงไม่โดน ฆ่า The Dark One ไม่ได้ แล้วผมก็โดนกระจกเงามือบุปผา หลับ ตื่นมาอีกทีก็โดนนาซีจับเข้าฐาน ส่วนไอ้ Dark One มันก็โดนจับไปขาย รู้งี้กูเชื่อขานแต่แรกก็จบแล้ว พอโดนจับเข้าฐานนาซีมาเราก็ได้มาโผล่ที่จุดคัดกรองคน ถามว่าวิธีการคัดกรองคนเขาทำยังไง เขาใช้วิธีการ แง่งเหล็ก2อันติดกับไม้บรรทัด ไปวัดขนาดโหนกแก้มกับคางถึงหน้าผาก ไม่วัดว่าติดกัมมันตภาพรังสีเท่าไหร่หรืออะไรทั้งนั้น
Ah, congratulations. You're a mutant.
แม่งยิงทิ้งเลย ถ้าติด mutant แม่งยิงทิ้งเลย แม่งเป็นโคตรสุดยอดระบบคัดกรองคนที่ดีสุดที่กูเคยเจอมาทั้งชีวิตนี้ หลังจากนั้นก็มาเจอกับทหารอีก2คนที่เหมือนจะเป็นคนละฝั่งกับผมเป็นฝั่ง Red Line ส่วนผมเป็นฝั่ง Spartan Order ที่อยู่ที่ The Police เปิดมาที่ทหารคนแรกเสื้อเขียว มันไปพูดคำปฏิญาณ มันพูดคำปฏิญาณให้นาซีฟัง แล้วมันคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น
One.
Glory to the Red Line!
Two.
Long live Comrade Moskvin!
Three.
ตายดิเฮียทหารคนที่สองไอ้เนี่ยแหละ ตัวเด็ดเสื้อสีฟ้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมโคตรรักไอ้นี่เลย แม่งเป็นตัวละครที่กูชอบชิบหาย มันบอกก่อนว่ามันจะคุย แล้วมันก็ให้คนตรวจมาตรวจผมก่อน พอเขาเดินมาที่ผมกำลังนั่งถามว่า เออนี่เนี่ยมึงไปอยู่ที่ The Garden ได้ยังไง ไอ้รังของไอ้พวก Dark One น่ะ ปกติเราเนี่ยไม่มี Spartan Order กับไอ้พวก Red Line อยู่ในที่เดียวกันแบบนี้นะนี่ มึงบอกมาว่ามึงไปทำอะไรที่ The Garden ไม่งั้นเดี๋ยวกูจะยิงมึงแน่ไอ้เหี้ยหลังจากนั้นไอ้ทหารก่อนนั้นเนี่ยเสื้อฟ้าแม่งวิ่งไปชาร์จคนข้างหลังปุ๊บ รอดทั้งคู่ไอ้เหี้ย กูรอดได้ยังไงวะเนี่ย แล้วจากนั้นมันก็มีดมาให้ผมแล้วมันก็อธิบายว่าเนี่ยกูเป็นทหารของฝั่ง Red Line นะเนี่ยมึงเป็นอะไรวะมึง Spartan Order เนี่ยกูเจ๋งกูเสื้อแดงและต่อจากนี้ผมขอเรียกไอ้นี่ว่าพาเวลแล้วกันนะครับพาเวลกับผมเนี่ยก็พากันลงทางรูทิ้งศพหลังห้องสไลด์ลงไปข้างล่างเดินไปทางท่อระบายน้ำพยายามหาทางออกแต่ก็เจอลูกกรง
Let's see. Great. Ah, блин. Tough luck didn't even budge, huh?
พวกผมเลยพากันปีนบันไดขึ้นไปบนโซนด้านบนที่เป็นคุก
But harm, and we will save innocent lives just by shooting you.
Freeze!
No, we're not going to shoot you. Thank you.
ระหว่างทางก็ไล่ take down ไอ้พวกการ์ดไปเรื่อยๆ
Huh? What? I swear to God! Just you look at that. I was afraid you'd stand. Spoiling our gene pool, freak. Eat this!
เอาพาวิวโอ้โหมันก็รีบเกิน ไปเจอกันอีกทีก็หน้าประตูใหญ่ทางออกคุก หลังจากเปิดประตูเสร็จ พาเวลก็เอาปืนมาให้ผม เฮ้ยเชี่ย
Catch this.
เฮ้ยเชี่ยปืนใหม่
Nice one.
ติดเก็บเสียง โอ้โห มึงแม่ง
This little
เชี่ยสุดยอด มึงไปเอามาจากไหนวะ
when you're visible, huh?
มาไอสัตว์ได้เวลาลองของใหม่แล้ว เชื่อกูได้เลยพาเวล กูเก็บหมด เหมือนว่าข้างบนมันมีงานปราศรัยอะไรสักอย่างพวกผมเดินขึ้นไปปุ๊บ ก็ไปเจอกับผู้นำของนาซีกำลังปราศรัยเรื่องของ D6 D6 เนี่ยมันเป็นเขตใน Polis ของเรา ก็คือเขตของ Spartan Order ที่ Red Line ต้องการ นาซีต้องการ ฉะนั้นมันเลยเกิดสงครามการแย่งชิงเกิดขึ้น ซึ่งระหว่างนั้นก็มีการ์ดวิ่งเข้ามารายงานว่ามีนักโทษ2คนหลบหนี และผมจะให้ทุกคนมาดูการแก้ปัญหาของพาเวลกันครับ
Get them!
โอ้ยเชี่ยมึงเอางี้เลยเหรอ มึงเอางี้เลยเหรอ
Get these Over here! Capture them! Hurry, Artyom!
ไอ้เหี้ยคนกงคนแก่มึงเล่นหมด ไอ้เหี้ยไข่แตก
There you have it, suka! On the ground, on the ground, you bitch!
สำเนียงมึงได้มากไอ้เหี้ย
สุดท้ายแล้วก็หนีออกมาได้ แล้วเราก็มาเจอทางตัน พาเวลแม่งเลยขับรถชนโป้งเรียบร้อย เจ๊ง กูต้องเดินต่อ แต่ถึงแม้ว่าเราจะหลุดออกมาขนาดนี้แล้ว เราก็ยังอยู่ในเขตของพวกนาซีอยู่ หลังจากนั้นผมกับพาเวลก็เดินไปเจอท่อ เอาผมเลยช่วยมันปีนเข้าไป
Right. Okay. Wait here while I look around.
A spy! Grab him! Real fucking ninja. Let's take him to the guard post.
พาเวลเอ้ยมึงมีหาแต่เรื่องให้กูเนาะ
Get in one!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
What?
I surrender, you hear? I surrender! Let the bigwigs duke it out. I've had enough!
หลังจากเราไปเจอมาอีกทีแล้วก็พบว่ามันโดนขังอยู่ในคุกกำลังจะโดนลากไปประหาร โอ้ยพาเวลเอ้ย
What?
Hey, who's there?
I'm legally blind.
เหี้ย
Fuck you, freak! Death to the Nazis!
Fuck you.
Hey. Looks like this.
ไอ้เหี้ยนี่มึงรู้ไหมนี่กูต้องผ่านเหี้ยอะไรมาบ้างกว่าจะมาถึงมึงนี่ไอ้สัตว์
That's the way to do it, bro!
เราจะช่วยมันสำเร็จแล้วก็หนีออกมาได้ เราก็ได้มาโผล่จากสถานที่ที่หนึ่งที่เป็นทางที่จะออกไปสู่พื้นผิว ซึ่งระหว่างทางก็ต้องผ่านรังพวกแมงมุมครึ่งแมงป่องที่มีขนติดที่ขา หลังจากที่พวกเราเดินเข้าไปได้สักพักไอ้พวกนาซีมันก็รู้ตัวว่าเราเดินเข้ามาในเขตของแม่งแล้ว โดยที่เขตนี้เป็นรังของพวกแมลงที่ผมพูดถึงไว้ก่อนหน้านี้ มันเลยทำการปิดไฟอุโมงค์เพราะว่าไอ้พวกแมลงพวกเนี้ยมันแพ้แสง ซึ่งเกมก็จะแนะนำระบบใหม่มาก็คือระบบชาร์จไฟ ซึ่งมันก็จะมีเป็นเครื่องมาให้เราชาร์จ เราก็ไปเจอลิฟต์เพื่อที่จะขึ้นไปบนพื้นผิว หลังจากเราสตาร์ทลิฟต์ได้สำเร็จ ลิฟต์มันก็เกิดขัดข้องเล็กน้อย หลังจากนั้นก็มีแมลงที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้ ที่ผมขอเรียกมันว่าตัวเหี้ยกระโดดมาเกาะลิฟต์แต่เรามีไฟฉายแล้วเลย เก็บมันได้หมดทุกตัวหลังจากเอาขึ้นมาพาวินมันก็โดนกระโดดเกาะหน้า แต่เราก็ช่วยไว้ได้ทันเพราะว่าไฟฉายเราดี เดินไปข้างนอกก็พบกับรางรถไฟ ซึ่งกลางสะพานแม่งขาด พาเวลมันเลยไปหยิบเหล็ก แล้วก็กระโดดแบบโอลิมปิก วิ่งสักพักเราก็ไปเจอรูที่แสงลอดผ่านเข้ามาได้แล้วเลยได้ checkpoint มาหนึ่งจุด แต่เรื่องมันยังไม่จบพาเวลเลยให้ผมไปต่อเราจะเดินไปสักพักเราก็มาพบกับประตูที่จะพาเราขึ้นไปบนพื้นผิว แต่ประเด็นคือประตูนี้มันต้องใช้ไฟฟ้าในการเปิด และภาระก็มาตกที่กู กูเลยต้องวิ่งฝ่านรกฝ่ารังตัวเหี้ยเพื่อที่จะไปปั๊มไฟ ซึ่งระหว่างทางกูจะให้พวกมึงดูฉากการฟักของไข่ตัวเหี้ย โอ้ไอสัตว์เอ้ยแม่ง โอ้โห กว่ากูจะวิ่งไปปั่นไฟได้มันก็แดกยากูไปหลายกล่องแล้ว หลังจากปั่นไฟเสร็จ พาเวลมันก็เปิดประตูแล้วก็พาเราขึ้นไปบนพื้นผิว ซึ่งเราจะให้ทุกคนมาดูบรรยากาศของพื้นผิวนะครับ
Remember, if you want to live,
โอ้โห โอ้โห
don't drop your guard for an instant,
ไอ้ เหี้ยตากู
okay? Whoa, that's impressive.
โหเย็ดเช่เดี๋ยวที่ไหนวะ
I heard about this place. That plane was headed into Moscow and the whole city.
ไอ้เหี้ยมี เครื่องบินตกวะพวกผมก็พากันเดินสำรวจ ระหว่างนั้นก็มีฝนตกลงมา ซึ่งฝนนี้แม่งปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสี แล้วกูก็เดินโง่ตกน้ำตายไปหนึ่งรอบ แล้วพวกกูก็เดินกันไปเรื่อยๆ ไปอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดิน แล้วก่อนที่ผมจะเดินไปเจอกับซองแฝดที่กูบอกเลยแม่งเป็นปืนที่กูชอบที่สุดในเกมนี้ ก่อนที่กูจะโดน jump scare โดยที่กูไม่รู้ตัวเฮีย จังหวะนั้นกูบอกเลยว่า กูตกเก้าอี้ก่อนที่พาเวลมันจะพาเราไปสำรวจเครื่องบินที่ตก ในนี้เราก็จะได้พบกับภาพหลอนต่างๆ ของผู้โดยสารในตอนที่เครื่องบินกำลังแล่นอยู่ และตอนที่เครื่องบินกำลังตก ซึ่งผมจะให้ทุกคนมาดูฉากเครื่องบินตอนที่มันกำลังตกกันนะครับ
What happened?
What the hell was that?
Shit! We're losing power! Engines are dead!
Tower! Flight 76715 here!
What was that flash?
Mayday! Mayday!
Ask them!
Shit! The tower's gone.
Tolia, we're going down!
Speed!
Instruments are down! I can't get anything! Oh my God! Shit! Shit!
Give me a hand.
What's going on here?
Down too. We're climbing. Get hold of yourself.
Come on! Come on! Stop it! Piece of shit! Right engine started! Switch to take off! We're going down!
Andre, don't panic! We're gonna land!
What? Where?
ปรากฏว่าเราสลบไปสักพักหนึ่งแต่เราไม่ได้ถอดหน้ากาก ซึ่งพอเราหันกลับไปเราได้เจอกับพาเวลที่กำลังหลอน คิดว่าตัวเองสำลักควันเราเลยวิ่งไปช่วยเอาหน้ากาก ยัดเข้าหน้าแม่งเหมือนเดิมก่อนที่มันจะหายใจไม่ออกตาย แล้วเราก็พาก็วิ่งออกมา เพื่อที่จะวิ่งเข้าฐานของพาเวล แล้วก็ได้พบกับ ก่อนที่มันจะมีฝูงหมาจากไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาลุมทิ้งพวกกูสองคน ก่อนที่พาเวลจะพาเราวิ่งเข้าฐาน ฉากนี้ของกูค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งกว่ากูจะวิ่งเข้าฐานกันได้ กูก็หายใจไม่ออกตายกันไปสองสามรอบเลย เอออะไรวะ เยี่ยม เฮ้ยเชี่ยมึงยังไม่ตายเหรอ เออไอสัตว์มึงพากูมาเจอกับอะไรเนี่ยหลังจากเราเข้าฐานของเรดไลน์ไม่ได้สำเร็จ พาเวลก็ใช้เส้นในการพาเราเข้าไปเหี้ยแถวนี้เขามีกินดีอยู่ดีจังวะ อ๋อลุง ลุงไหวไหมลุง ลุงอย่าฝืนลุง ลุง ไปไหวไหมนี่เอา โอเค สวัสดีคนที่นี่แม่งกินดีอยู่ดีชิบหาย เดี๋ยวนะลุง กูไม่แปลกใจเลยคนเมื่อกี้เมาไอ้เหี้ยเฮ้ยเชี่ย
We all hit the ground and shot at the demon until it fled.
การ์ตูนเงา อะ เชี่ยเหี้ยการ์ตูนหลอกเด็กเท่จัด เหี้ยแถวนี้เขามีหนังสือขายด้วยไอ้เหี้ย
Look, I got money for 3 days. So drinks are on me.
แล้วพ่อเด็กอะเจ๊
Incendiary grenades!
ปลามึง แดกได้จริงเหรอวะ
Guaranteed to keep your enemy warm.
ก่อนที่จะไปนั่งกงกับพาเวลแล้วพาเวลก็จะมานั่งบ่นให้เราฟังว่าไอ้พวกคนนอก
Tell me.
Red Line มันก็จะมาบ่นว่าที่นี่แม่งไม่มีอาหารเรายิงกันเองเพื่อที่จะได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้แม่งที่นี่แม่งเผด็จการ พาเวลเลยบอกว่าไม่เราไม่เป็นอย่างนั้นเรา เท่าเทียมเราเผด็จการเพราะว่าเราเท่าเทียมเนี่ยทุกคนก็แบ่งอาหารทุกคนมีดีเหมือนกันแต่ที่นี่เราเคารพต่อคำสั่งเฉยๆเราแค่เคารพต่อคำสั่งของหัวหน้าบ่นไปสักพัก มันพาตัวกูแดก แดกไปแดกมาเมาเมาเสร็จแม่งจับกูเลย แล้วก็เป็นการจบตอนที่2ไปนะครับ ซึ่งตอนที่2นี้ผมก็ใส่ตอนแรกมานิดนึง เพราะว่าผู้กะจะมาลองทำตอนแรกใหม่นิดนึงดู ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูตอนแรกได้แน่ทำคลิปใหม่เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะลองทำอีกแบบนึง ซึ่งขอบคุณที่มารับชมกันนะครับ ถ้ามีคนดูเยอะไม่ก็คนชอบเยอะแบบกดลงกดไลค์หรือเพื่อนกูอยากให้กูทำต่อเดี๋ยวผมก็จะทำ part ต่อไปมาเป็น part ที่3นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะตัดจบไปแค่นี้ก่อนอย่างนั้นก็ขอบคุณครับ